เฮ้ยเดี๋ยวขอ
เราเสนอราคาลูกค้าก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยว
ไอ้นี่ด้วย
อะไรเว้ย
OCA สวัสดีครับผมนะ สวัสดีครับผมวันนี้ เจอกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยผมเองนะครับผมช่างไก่จาก Smile IT Service นะครับผม นะเรามาเจอการสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วครับผมนะ
ไม่ได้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  ถูกไปปะ
ที่เราแกะแบตเตอรี่ไป
ถูกไป 2,700
ก็
2,800ก็ได้2,700 2,800
ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไม ไม่ประกอบไปเลยทีเดียวอ๋อพอดีผมของหมดพอดีนะครับแล้วกำลังสั่งมานี้ของมาเรียบร้อยแล้วผมก็เลยนั้นเราประกอบเลย
ฮัลโหลเตอร์ เตอร์ว่า
ดีกว่านะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ
อ้าว อันเดี๋ยวเองมีเมลไหมพี่ส่งเมลให้เองส่งเมลไว้พี่มาพี่ส่งมาให้
โอเค จะรอสักครู่นะครับ
ไม่เองมีเมลของเองไหมเดี๋ยวก็เองก็ไปเปิดกับที่ร้านเขาเลย
เนี่ยครับ
อันเดี๋ยวเองส่งเมลมาเดี๋ยวพี่ส่งมาให้
ผมขอแปะกาวนิดนึงนะครับ
เออ Gmail อ่ะ ส่งเมลมาพี่เดี๋ยวพี่ส่งมาให้ โอเคโอเคพี่มาเลย เออขอเมาส์หน่อย
โอเค ก็เดี๋ยวเหลือแค่ใส่เจ้าแบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่อันใหม่เลยนะครับผม ที่ผมนำมา
เปิดอันใหม่เออ
เขารู้แล้วเขาจะทำให้ตัวเองแข็งแรง
นี่เปิดตรงนี้ได้เลย
ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ เกรดแท้ครับแน่นอนของเราเราเปลี่ยนของดีให้ นะครับผม เราจะไม่เอาพวกคุณภาพต่ำมานะครับ
ส่งต่อ ภาษาไทยนะ Z เล็ก Z เล็ก
โอเคแล้วก็ ทำการล็อกครับ
ZAZAJ100@gmail.com
โอ้ย my god มันเหล็ก
หาย
ติดขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ ประกบ
อะไร
ดูดีเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวค่าให้
เล่นอะไรฮะเล่นอะไรกู
ไอไรเราเธอ
ประกาศเลย
นี่ครับ เห็นไหมครับดูดีเลยจากตอนแรกที่จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับโอ้ยบวม บวมเป่งเลยนะตอนนี้เราใส่แบตใหม่ไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน
เสนอเลย2,700 2,800นี่แหละ มันบอกให้ส่งมาเมลเนี้ย
โอเคมีรหัสไหมมี
ส่ง
เดี๋ยวเรามาเช็คที่ ในส่วนของ capacity กันนะครับผม ไปดีนะครับหัวข้อแบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่ health นะครับนี่ เห็นไหมครับ อ๋อเดี๋ยวผมปิดไงเห็นนะ maximum capacity ครับ 100% ตัวนี้แบตใหม่เลยแน่นอนครับ โอเคนี่ครับผมเรียบร้อยครับผมสำหรับในการ ประกอบแบตเตอรี่นะครับผมของ iPhone 6S นะครับผมนะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม โอเคก็ ติดตามกันด้วยนะครับผม Smile IT Service นะครับผมทั้งแฟนเพจนะครับ Facebook แล้วก็ทางช่องทางchannel YouTube นะครับผมเราก็จะมีอัปเดตคลิปใหม่ๆให้เรื่อยๆเลยนะครับผมก็
บอกมันหน่อย
วันนี้ช่างไก่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ